อ่าโอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีสวัสดีกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะมา วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Super Golf Drive จากค่าย PG ในนะทุกคนนะเออมา เริ่มกันเลยดีกว่าจ้ะทุกคนจ้าไม่รีแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ จะรอดหรือจะร่วงมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ้าเออวันนี้ก็เอาทุนมาอยู่สามพันบาทจ้ะทุกคนจ้าเอออายาทุกคนจ้าวันนี้ เฮ้ยทุกคนเข้าเกมมา ต้องรีอีกแล้วจ้าประเด็น อายามาแล้ว ทุนสามพันบาทนะทุกคนนะเออขอเปิดดิเบตสิบแล้วกันนะจ๊ะ ขอเปิดดิเบตสิบแล้วกันนะจ๊ะทุกคนจ้าเออมา auto ไปเลยสามสิบหมุนจุดๆจ้ะทุกคนจ้าเออ จะเป็นยังไงเอ่ยจ้าจะเป็นยังไงเอ่ยจ้าโอ้โหจังหวะนี้ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้า ทุกคนจังหวะนี้ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้าประเด็นคือโอ้โหยโอ้โหยมาตีเออทุยสาวตีก็มันตีเข้าไปอืมคูณสามนะคนละหกบาทเอ้ย ไอ้จ้า ทุกคน โอ้จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดจ้า โอ้ยเกินไปด็อกเตอร์ทุกคนมาหนึ่งบาทเออจะตีเป้าเนี่ยมาตีเข้าไปจะเป็นยังไงจ้าทุกคนจ้าโอ้ยคูณสามเข้าไปอืมมาเลยยี่สิบเจ็ดบาทจ้าทุกคนจ้าเออได้อยู่ เออได้อยู่จ้า โอ้ย โอ้ยทุกคนอืมจังหวะนี้ จังหวะนี้อืมมาตีหรือเปล่าจ๊ะไอ้ยามาตีเข้าไปเท้าเลยคูณสามอีกแล้วทุกคนคูณสามอีกแล้วนะทุกคนจ้าหกบาทเออ โอ้โหขาดทุนไปสี่บาทจ้า ขาดทุนไปเลยจ้าโอ้โหจังหวะนี้อะไรจะไม่จ้าทุกคนจ้าอะไรจะไม่จ้าทุกคนจ้าโอ้โหมาคูณห้าเข้าไปห้าสิบบาทสวย ดอกนี้ไม่ห้าบาทจ้าทุกคนจ้าโอ้โห เอาเรื่องจ้าทุกคนจ้าโอ้ย โอ้โหมาโอ้โหหกสิบบาทนะทุกคนนะเออได้อยู่ ได้อยู่นะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้โหจังหวะนี้อะไรจะไม่จ้าจังหวะนี้อะไรจะไม่จ้าทุกคนจ้าโอ้โหเกินไปด็อกเตอร์ทุกคนประเด็นคือไหลไปลงไปน้ำเลยนะจ้าโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องแล้ว ป้าทุกคนมายี่สิบสี่บาทจะคูณหรือเปล่าจ้าจะคูณเท่าไหร่ ไอ้ยาตัวใครเดี๋ยวอะไรอืมอืมตัวใจนะทุกคนจ้าเต็มคาราเบลสองพันแปดร้อยแปดสิบบาทสวยสวยเป็นไม้เจ็ดสิบห้าบาททุกคนเอาเรื่องรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาให้ทุกคนเงินรางวัล super mega ทุกคนจ้าสามพันเก้าเอ้ยสามพันเก้าบาทจ้าโอ้โห โอ้โหทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่องนะทุกคนจ้ามาสามสิบหกบาททุกคน ไอ้ชามาตีเข้าไปเท้าไรลูกพี่ลูกพี่กูโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยสี่พันหกร้อยแปดบาทสวย สวยดอกนี้อือ ตัวเคมาเหรอโอ้ยตัวเคไม่มาก้อนโตมาเท่าไหร่ สี่พันหกร้อยสี่สิบสี่บาทจ้าโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตก อ่าจังหวะนี้อะไรจะมาแต่คนจ๋าจังหวะนี้อะไรจะมาแต่คนจ๋าสิบมานะโอ้โหมาเจ็ดบาททุกคนไอ้จ้าสองบาทเหรอโอ้โหตายแล้วลูกแม่เป็นไงอือสาวติก็มาอือ ไอ้จ้ามา ดอกนี้มันต้องแบบสวยแน่นอนจ้า ตัวเอเหรอดูไม่ออกเลยนะคุณประเด็นคือมาสองพันสี่ร้อยบาทโอ้โหอย่างได้เลยจ้าคนจ๋า ดูเรื่องกระเบื้องแต่นะจ๊ะลูกพี่โอ้โหดูก่อน อ่า เอาแล้วทุกคนตัวสิบมาโอ้ยสี่สิบบาททุกคน โอ้ยไม่สามร้อยแปดสิบบาทนะทุกคนจ้าโอ้ โอ้ไอ้ตา ทุกคนเป็นไงดอกนี้อืมสามพันแปดสิบสองบาทโอ้โหยโอ้โหยลูกแม่เอาเรื่องแล้วนะเอาเรื่องเลยทุกคนจ้ามาจัดมาจ่าเลยจ้าเออจังหวะนี้อะไรจะมาแต่คนจ้า จังหวะนี้อะไรจะมาแต่คนจ้ามาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอ้โห มาหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาททุกคน ไอ้ยามาตีเข้าไปอืม อืมตัวอะไรตัวเคนะจ๊ะตัวเคมาคูณหกเข้าไปแปดร้อยสิบบาทเออเออมาหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งเอ้ยทุยหนึ่งพันเจ็ดร้อยเอ็ดบาทนะทุกคนโอ้โหไอเราประเด็นคือผู้ไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ อ่าฮะทุกคนตอนวันนี้ก้อนโตมาเท่าไหร่ สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตก ไอ้เต้าไอ้เต้าโอ้โหทุกคนไม่มานะจ๊ะทุกคนจ๋าประเด็นคือไอ้เต้าไม่โอ้ยโอ้ยมาตีเข้าไปเท้าไร เท้าไรโอ้โหโอ้โหสาวตีก็เต็มจอหรือเปล่าจ๊ะโอ้โหสี่พันสามร้อยยี่สิบบาทสวยเลยนะทุกคนนะตรงนี้เป็นไงอืมเอาเรื่องจัดเลยจ้ะทุกคนจ๋ามาสี่พันสามร้อยสามสิบหกบาททุกคน โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้อะไรจะไม่จ้าลูกพี่ลูกพี่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยตัวใจเหรอโอ้โหมา มันตีเข้าไปโอ้โห อ่าอุ้ยตัวนี้ตัวเอเหรอดูไม่ออกเลยคุณนะมาหกสิบสามบาทโอ้โหมาหนึ่งร้อยห้าบาท โอ้ยมาหนึ่งพันห้าสิบบาททุกคนดอกนี้อืม มา มาให้ไปหนึ่งนี้หมวกมานะทุกคนนะคนเจ็ดเข้าไปสองพันสามร้อยห้าสิบสองบาททุกคนมาสิโอ้ยช่วยโอ้โหไอไอเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องมาเงี้ยเรา super mega ทุกคนจ่ายสามพันหกร้อยยี่สิบเก้าบาทโอ้โหรู้เรื่องก็เบื้องแต่ทุกคน ไอ้ยาไม้แปดบาทนะทุกคนจ่าโอ้โหโอ้โหตัวเคไม่เท้าไรเอ่ย ไอ้ยามันตีอีกเท้าไรคนเจ็ดเหรอคนเจ็ดมาอืมตัวสิบมาจากคนจ๋าโอ้ยมาแปดร้อยเก้าสิบหกบาทจ้าทุกคนจ๋าโอ้ยมาหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกบาททุกคนมันตีเข้าไปอีกแล้วตีอย่างนี้ก็สวยสิจ้ารู้แม่อายาก้อนโตมา สองพันห้าร้อยแปด บาท โอ้โห เอาเรื่องนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนนะ อย่าลืมเลยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋าบ๊ายบายนะ